สวัสดีค่ะพี่น้องและเพื่อนๆค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้ชุติมาว่าจะผัดมาม่าสู่พี่น้องกินค่ะ ผัดใส่ลูกชิ้นใส่ไข่ค่ะพี่น้อง ใส่ไข่ดาวน้ำค่ะพี่น้องเรามาลงมือทอดไข่ก่อนนะคะ ทอดไข่ดาวก่อนค่ะพี่น้องหม้อร้อนแล้วก็เอาไข่ดาวลงไปเลยค่ะเอาไข่ลงไปเลยค่ะ ทอดจักสี่หน่วยเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อใส่บาตรตอนเช้าเนาะค่ะ ขอกรอบๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ทอดมามีหน่วยนี่ล่ะงามกว่าหมู่พี่น้องเด้อ ทอดไข่ดาวก็ได้ มาเบิ่งได้ค่ะ ขึ้นเลยค่ะ เออพี่น้องไข่ดาว ทอดละค่ะสี่หน่วยแล้วก็มาผัดหมูเลยค่ะเอาหมูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาตักน้ำมันที่ทอดไข่ดาวออกก่อนนะคะ เอาออกจักหน่อยนึงค่ะ ก็มาเอาหมูลงไปเลยค่ะ เอาหมูชิ้นลงไปผัดเลยค่ะ กระเทียมบ่ต้องใส่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ลวกเส้นมาม่าไว้ก็ ใส่กระเทียมเจียวลงไปแล้วค่ะ ใส่ทีหลังก็ได้ ผัดหมูให้สุกแล้วค่ะ นี่คิดว่าจะมาเอาน้ำมันหยอดนิดนึงค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปจักหน้อยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็มาเอาไข่ลงไปแล้วค่ะ ชุติมาจะใส่ไข่เป็ดนะคะ ไข่ไก่เบิดพอดีค่ะพี่น้อง เอาไข่เป็ดใส่ ไข่ให้กรอบจักหน้อยนะคะพี่น้อง ค่ะไข่กรอบได้ที่แล้วก็มาใส่ลูกชิ้นลงไปแล้วค่ะ นี่คือลูกชิ้นหมูนะคะ ใส่ลงไป ลูกชิ้นหมูหั่นเพิ่มค่ะ เอาลูกชิ้นจักหน่อยนะคะ ชิ้นหมูนี่ก็บ่ต้องผัดโดนนะคะพี่น้องเพราะมันสุกแล้วค่ะ มาเอาเส้นไก่ลงไปเลยค่ะ เส้นมาม่าลงไปเลยค่ะ เส้นมาม่านี่ก็ลวกไปแล้วนะคะพี่น้อง ลวกไว้ แล้วก็ใส่หอมเจียวไว้ค่ะ บ่เป็นหอมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวค่ะพี่น้อง เอาให้เส้นมันติดกันค่ะ เอามาปรุงเลยค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะพี่น้องใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ น้ำตาลค่ะ ผัดเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยจักหน่อยนะคะพี่น้อง อืม ผัดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องไม่ต้องผัดโดนค่ะเดี๋ยวมันจะเละเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง ปิดไฟเลย คนให้เข้ากันจักหน่อยนะคะพี่น้องผัดมาม่า ตอนเราผัดโดนเส้นมันจะเละค่ะ เอาสิล่ะค่ะง่ายๆค่ะพี่น้อง บ่ต้องปรุงหยังหลายค่ะ เดี๋ยวจะใส่ผงมาม่าไปนำก็ได้นะคะพี่น้อง ผัดมาม่าใส่ลูกชิ้นใส่ไข่ แล้วก็ราดหน้าด้วยไข่ดาวค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย หอมค่ะ ซีมเบิ่งจักหน่อยเนาะ ซีมเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ซีมเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้อง ซีมเบิ่งค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่หอมเจียวลงไปจักหน่อย กระเทียมเจียวค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลย ตักใส่จานแล้วค่ะ ตักใส่จานเลย ค่ะพี่น้อง ผัดมาม่า ใส่ลูกชิ้นใส่หมู ใส่ไข่ โรยหน้าด้วยไข่ดาวค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะ ไข่ดาวสี่หน่วยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ ขึ้นฉ่ายโรยหน้าลงไปแล้วก็ กระเทียม เจียวค่ะพี่น้อง โรยลงไปผู้ใดมักรสใดก็ปรุงเอาเนาะค่ะ ใส่ผงมาม่านำก็ได้ค่ะเอาเฮ็ดแบบจืดๆไว้แล้วก็เอามาปรุงเอาก็ได้ค่ะพริกป่นน้ำปลาบักนาวบีบลงไปค่ะพี่น้องพริกป่นน้ำปลาบักนาวบีบลงไปไข่ดาวก็มาใส่ซอสพริกลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ซอสพริกซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ตามความชอบความมักของไผของมันเนาะค่ะปรุงเอาค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ซอสมะเขือเทศนำก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ตามด้วยพริกไทยค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วค่ะ แล้วล่ะค่ะ ได้มากรสใดก็ปรุงเอาค่ะพี่น้อง ผัดมาม่าแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง ตามด้วยไข่ดาวค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ